ที่นี่จะบูชามาเกือบ40 ปีแล้ว
โอ้โห
น่าจะก่อนกระแสที่เขาจะนิยมมาไหว้กันนะครับ
โอ้โห
องค์นี้เนี่ยน่าจะอายุประมาณ100 ปี100 กว่าด้วย
โอ้
ที่นี่น่าจะเป็นที่เดียวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศแล้วนะครับ
ครับ
เพราะว่าสูงเกือบ15 เมตร วันนั้นจะเป็นคืนที่ว่าเขาเรียกฟ้ามันเปิดพระจันทร์เต็มดวงเขาก็จะเห็นเป็นรูปเป็นพญานาค เป็นหนึ่งในไม่กี่ที่ที่จะปั้นเก้าเศียรหนึ่งในนั้นก็คือวัดป่าพุทธญาณ
สวัสดีครับวันนี้เราพาทุกท่านมาอยู่กันที่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีนะครับและที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็คือวัดป่าพุทธญาณนะครับวัดนี้ก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องพระราหูที่องค์ใหญ่ที่สุดเรียกว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้เลยนะครับซึ่งเป็นที่นับถือของลูกศิษย์ลูกหามากมายโดยเฉพาะบุคคลที่มีชื่อเสียงซึ่งวันนี้เราก็โชคดีนะครับเพราะว่าเราได้นัดพี่เอี้ยงไว้พี่เอี้ยงนี่ก็คือคนที่เขาดูแลวัดแห่งนี้เดี๋ยวพี่เอี้ยงเขาจะพาเราไปดูวิธีการไหว้เนาะว่าการไหว้พระราหูทำอย่างไรกันบ้าง นอกจากนี้แล้วก็ ให้พี่เขาแนะนำว่า ในสถานที่แห่งนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ตรงไหนบ้างตรงไหนบ้างเดี๋ยวเราไปพบพี่เอี้ยงกันนะครับแต่ก่อนอื่นฝากเพื่อนๆที่เข้าใหม่กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดโอกาสในการชมคลิปใหม่ๆพร้อมแล้วเราไปพบพี่เอี้ยงกันนะครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่กับพี่เอี้ยงคุณวัฒนานะครับผู้ดูแลวัดแห่งนี้นะฮะสวัสดีครับพี่เอี้ยงครับผม
สวัสดีครับที่วัดนี้เริ่มก่อตั้งนะปีประมาณปี 2528 นะครับโดยที่ท่านพระเดชพระคุณเจ้าวาดองค์ก่อนเดินทางมาปรากฏอยู่ที่นี่
ครับ อ๋อครับ
แล้วก็ญาติโยมได้นิมนต์ให้อยู่
ครับ
ก็เลยเริ่มจากศาลาเป็นหญ้าแฝกนะครับมุงหญ้าแฝกหนึ่งหลังก่อนอยู่ด้านในนู้นนะครับ
อ๋อ ครับครับ
ก่อนที่จะมาสร้างเป็นวัดพอหลังจากท่านอยู่ที่นี่ปุ๊บก็เลยเริ่มก่อตั้ง โดยการแรงศรัทธาจากญาติโยมมาร่วมกันสิ่งแรกเลยพอเรามาถึงใช่ไหมฮะเราจะต้องไปที่กองอำนวยการจะอยู่ด้านนู้นนะครับเสร็จแล้วเพื่อที่ว่าจะนำดอกไม้ธูปเทียน
ครับ ครับ
มาไหว้ปิดทองพระประจำเกิดพระ
อืมครับ
เก่าแก่คู่วัดป่าจะมีหลวงพ่อศรีสันเพชรหลวงพ่อทันใจ
อืม ครับ
ที่เวลาใครมาแล้วมาขอพรก็จะได้ดังใจเรียกว่าหลวงพ่อทันใจ
ครับ อ๋อแล้วจุดต่อไปครับพี่เอี้ยงต้องจุดไหนครับ
จุดต่อไปก็เป็นท้าวเวสสุวรรณครับ
ครับ
ที่นี่จะบูชามาเกือบ40 ปีแล้ว
โอ้โห
น่าจะก่อนกระแสที่เขาจะนิยมมาไหว้กันนะครับ
โอ้
องค์นี้เนี่ยน่าจะอายุประมาณ100 ปี100 กว่าด้วย
โอ้
นะครับมาอยู่กับหลวงพ่อนะฮะ
ครับ
คือพระพักตร์ท่านจะคล้ายมนุษย์ดูแต่ว่าใจดีต้องลองไปดูใกล้ๆคนชาวบ้านที่นี่เขาจะเรียกว่าท่านพ่อมหายักษ์แล้วเวลาขออะไรก็ให้เรียกแทนตัวเองว่าลูกเหมือนกับแบบว่าเวลาเรามีเรื่องอะไรเราก็บอกพ่อให้พ่อช่วย
ดู อ๋อ
ในเรื่องการงาน
ครับ
ธุรกิจค้าขายจะสำเร็จ
แล้วจุดต่อไป
ก็จะเป็นองค์ปู่องค์ย่าหรือว่า
องค์ปู่
เขาเรียกว่าพญาศรีสุโธนาคราช
อ๋อครับ
นะครับจะมี เป็นหนึ่งในไม่กี่ที่ที่จะปั้นเก้าเศียรหนึ่งในนั้นก็คือวัดป่าพุทธญาณ
อ๋อ
ก่อนที่จะมาสร้างองค์ พญาศรีสุโธนาคราชนั้นก็คือว่าได้มียานขององค์ปู่องค์ย่าได้มาที่นี่แล้วก็บอกว่าอยากจะมาอยู่ตรงนี้ นะครับเป็นยานของท่านอยากจะมาอยู่เพื่อที่ว่าจะได้เผยแผ่บุญเขาเรียกว่าเผยแผ่บารมี
อ๋อครับ ครับ
ให้ปกปักคุ้มครองลูกหลาน
ครับ
นะครับเพราะบางคนไม่สะดวกที่ไปถึงที่คำชะโนด
เรียกว่าเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจเนาะ
ใช่ใช่ครับก็เลยได้มาสร้างตรงนี้อันนี้ก็ก่อนที่เขาจะมา
ครับ
ไหว้กันอีก ที่นี่จะมีมาก่อนนะครับมีมาก่อน พอหลังจากบวงสรวงเสร็จปุ๊บก็ด้านบนนะครับวันนั้นจะเป็นคืนที่ว่าเขาเรียกฟ้ามันเปิด
อ๋อ
พระจันทร์เต็มดวงก็จะเห็นเป็นรูปพญานาค
ครับ
ชาวบ้านแถวนี้ก็จะเห็น มีคนเห็นเป็นเหมือนเป็นเมฆยาวเป็นพญานาคหันหน้าไปทางที่อุดร
อืม โอ้
นั่นคือสิ่งที่สร้างความอัศจรรย์ใจให้กับ
โอ้
ชาวบ้านที่เขาได้คนเฒ่าคนแก่เขามาพูดกัน
ครับ
นะครับแล้วก็ เวลามาขอก็สำเร็จอันนี้ต้องบอกก่อนเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ครับ
แต่คนส่วนมากที่กลับมานี่คือเขาสำเร็จทั้งนั้น
ครับ
นะครับโดยการยืนยันจากตัวรายบุคคลเลยที่เขามาแล้วได้พูดคุยกับผมสำเร็จก็เลยมา ถวายอย่างที่เห็น บางคนก็จะถวายบายศรีมีถวายนางรำ แล้วก็ล่าสุดอย่างวันนี้ที่มาก็มีถวายนางรำเสร็จก็จะมีเครื่องจะมาถวายพวกเครื่องสร้อยเครื่องเพชรอะไรมาประดับ ให้กับแม่ย่านะครับ
อุปกรณ์ที่ถวายนี่มีทางวัดมีไว้บริการใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าบางคนไม่สะดวกที่จะนำมาครับพี่
ไม่สะดวกมา ใช่
เราก็เลยต้องเตรียมไว้ให้ก็ทำบุญกับทางวัดด้วย
ครับ ครับดีเลยอะครับ
นะครับ จะได้บูรณะปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมส่วนต่างๆภายในวัด
ใช่ เอ๊ะปกติองค์ท่านเป็นสีเขียวไหม
จริงๆแล้วสีเขียวครับ
สีเขียวใช่ไหม
ก่อนหน้านี้จะเป็นเขียวเขียวหนึ่งคราวนี้นิมิต
นิด
มาอยากให้ทำสีนี้
ครับ
นะครับก็เลยเพิ่งจะมาทำสีใหม่ในช่วงกลางปีที่ผ่านมานะครับเพราะว่าหนึ่งพอมานานปุ๊บสีก็เริ่มหลุดลอกล่อนอย่างท้าวเวสสุวรรณก็น่าจะเป็นกระแสต่อจาก
อ๋อ ครับ
องค์ปู่องค์ย่าใช่ไหมฮะอย่างที่เราเข้าใจกันเพิ่งแต่ที่นี่เขาไหว้มา40
อ๋อครับ ครับ
ปีแล้ว
ตรงหน้านี้คือ พระราหูใช่ไหมคะ
ใช่ครับอสุรินทราหู
อสุรินทร์
นะครับ ที่นี่น่าจะเป็นที่เดียวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศแล้ว
ครับ
นะครับเพราะว่าสูงเกือบ15 เมตรนะครับเฉพาะความสูงรวมด้านบนประดิษฐานเป็น เขาเรียกว่าเศรษฐีนวโกฎหรือหลวงพ่อเก้าหน้าที่นี่จะเรียกหลวงพ่อเก้าหน้า
อ๋อหลวงพ่อเก้าหน้า
ใช่ครับหลวงพ่อเก้าหน้าที่จริงแล้วถ้าตามเท่าที่ผมได้ศึกษาดูตามตำนานอสุรินทราหูเนี่ยจะมีอยู่เป็นสีดำองค์ดำแล้วก็จะมีเป็นน้ำเงินม่วง
ครับ อืม
นะครับสีของท่านจริงแต่ครั้นี้เรามาทำหนึ่งเลยก็คือเราดูจากณปัจจุบันนะครับเราสร้างเราไม่ต้องการที่จะ
อ๋อ ครับ
ไม่ให้เหมือนที่อื่นแต่ว่าให้อยู่ในความพื้นฐานของความเป็นจริงดูแล้วแบบเห็นแล้วเหมือนมีพลังมีอำนาจแล้วก็ดูสวยงามด้วย
ครับ
พญาภุชงค์นาคราชด้านขวาครับ
อ๋อ
ที่เป็นเหมือนวันศุกร์นะฮะสีฟ้า
ครับ
ส่วนที่เป็นเหมือนทองแดงหรือสีส้มนั่นคือพญาศรีสัตตนาคราช
ศรีสัตนาคราชนะครับ
นะครับ คือพระพักตร์จะดูดุหน่อยเพราะตามตำนานท่านจะมีฤทธิ์เยอะที่นี่จะปั้นนะตามประจำวันเกิดนะครับอย่างเช่นด้านหน้านะครับที่เดินเข้าไปเมื่อกี้ศาลาชินบัญชรจะมีซ้ายขวานั่นคือประจำวันจันทร์วันอังคารถ้าเป็นวันพุธก็พญาศรีสุโธนาคราชพระราหูเนี่ยมีความเกี่ยวเนื่องมีความสัมพันธ์กับที่วัดมาเป็นระยะเวลาเหมือนกัน
อ๋อครับ ครับ
ตั้งแต่ก่อตั้งวัดสมัยก่อนจะเป็นมะพร้าวตาเดียว
ครับ
นะครับเป็นมะพร้าวตาเดียวเสร็จแล้วปุ๊บหลวงพ่อท่านอดีตเจ้าวาดที่เป็นอาจารย์ของพระอาจารย์องค์ปัจจุบันเนี่ย
ครับ
ท่านก็จะ ลงเขาเรียกอักขระ
อัคระ
นะครับแล้วเป็นรูปพระราหู
ครับ
ให้ญาติโยมได้บูชา
อืม
วิธีบูชาคือจุดธูป12 ดอกปากกลางแจ้งแล้วก็จะมีคาถาของที่วัดส่วนคาถากลางเนี่ยก็จะมีให้สำหรับญาติโยมที่ไม่เคยไหว้เลยเราจะมีคาถากลางให้แต่ที่วัดจะไหว้คาถาของที่วัดซึ่งหลวงพ่อท่านเป็นคนพาไหว้ตั้งแต่แรกแล้ว
ครับ ครับ อ๋อ
นะฮะ
ครับ
นี่ก็ศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันมีความเชื่อว่าเวลาเราเดินลอดไปเนี่ย ให้ท่านกลืนกินสิ่งที่ไม่ดี
ครับ
นะฮะ วน3รอบนะครับรอบสุดท้ายออกมาทางเดิมทางปากแล้วก็ให้อธิษฐานว่าเหมือนให้ท่านคลายออกมาเป็นคนใหม่ให้สิ่งดีเกิดขึ้นในชีวิต
ตอนที่ไหว้พระราหูที่นี่แทบแตก
วันที่17ใช่ไหม
ที่ใช่ที่ว่าให้ไหว้รับย้ายจะมี4ราศีมีกันมีนใช่ไหมฮะแล้วก็จะมี
ตุลาใช่ไหม ที่ว่าย้ายอ่ะ คน ใช่ ตุลเนี่ย
ใช่ วันนั้นเยอะมากๆเยอะมากจริงๆ
<laughs> เรียกว่าคนทั้งนั้นเลยดิ
ก็มีดารานักร้องมาด้วยนะครับมาให้ความสนใจมาไหว้เพราะว่ามาไหว้รับเขาเรียกว่า
โอ้
ปัดเป่าสิ่งไม่ดี
ครับ
นะครับแล้วก็รับโชคลาภ
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
และที่นี่จะเปิดให้ไหว้ทุกวันพุธนะครับกลางคืน
อ๋อกลางคืนพูดกลางคืน
เพราะตามความเชื่อคือวันพุธกลางคืนเนี่ยเป็นพระราหูท่านเสด็จลงมา
ใช่
ที่วัดจะเปิดให้ไหว้จนถึง 22 นาฬิกาตั้งแต่ 18 นาฬิกาจนถึง 22 นาฬิกาตามความเชื่อเนาะเขาก็จะมาไหว้วันที่ 15มาแล้วตอนเย็นมาแล้วแล้วก็ทุกวันที่ 30 3 เป็น
ครับใช่ครับ อ่า ส่วนมากก็จะประมาณนี้แหละ <laughs> สถานที่ต่อไปคือที่ไหนครับพี่
ใช่ วิหารหลวงพ่อเศรษฐีด้านบนครับ
วิหารหลวงพ่อเศรษฐีด้านบนนะครับเห็นบอกว่าเขาเงาของหลวงพ่อเศรษฐีเนี่ยเป็นรูป
หลวงปู่ทวด
หลวงปู่ทวดเลย
ใช่ครับ
เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูนะครับไป ครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าวิหารหลวงพ่อเศรษฐีแล้วนะครับพี่เอี้ยง
ครับ
ใหญ่โตมากเนาะ
ใช่
แต่ว่าก็มีสภาพชำรุดลงไปตามกาลเวลาเนาะ
ใช่ เนื่องจากผลกระทบจากพายุบ้างลมฝนบ้างนะฮะ
ครับ จะสวยงามอลังการแค่ไหน
ได้ครับได้ครับใช่ครับ พระพุทธศรีสันดร
อ๋อ
ใช่ครับแต่ที่นี่เขาจะเรียกกันว่าหลวงพ่อเศรษฐี
เรียกกัน เหมือนที่เขาเรียกกันว่าหลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อใหญ่อะไรเงี้ยนะอ๋อเป็นชื่อที่ชาวบ้านหรือว่าเขาตั้งกันขึ้นมา
ใช่ครับใช่ครับ บางคนก็เรียกหลวงพ่อโตบ้างเพราะว่าเป็น
อ๋อ พระองค์โตองค์ใหญ่เนาะความพิเศษของหลวงพ่อเศรษฐีเนี่ยที่ไม่เหมือนที่อื่นนี่คือจุดไหนครับพี่เอี้ยง
องค์ใหญ่ ครับ ด้านหลังเป็นเงาหลวงปู่ทวด
อ๋อ
นะครับ
ยังไงนะมองนี่
อย่างที่ทุกท่านเห็นใช่ไหมฮะจะเห็นไหมฮะเป็นเงาหลวงปู่ทวดชัดเจนเลยคืออย่างนี้บางคนน่ะเคยไขข้อสงสัยโดยการคิดว่ามันเป็นเรื่องตามหลักของแสง
ชัดเจนเลยอ่ะ ครับ
ที่ใดมีแสงที่นั่นก็ต้องมีเงาตามวิทยาศาสตร์แต่ว่าหลายคนที่นำกลับไปทำหรือลองดู
เงาฮะ
มันไม่ได้เป็นอย่างนี้อันนี้มันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าความอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่สร้างวิหารเสร็จแล้วก็
อัศจรรย์
ทำการบวงสรวงนะครับเป็นเงาแล้วหลังจากที่พูดเราขนลุกก็คือว่าหลังจากที่สร้างพระวิหารเสร็จ
ครับ
หลวงพ่อท่านได้ประกาศว่าท่านจะละสังขาร
เอาเหรอ
ภายในเดือนนี้เดือนนี้ณตอนนั้น และท่านก็ไปจริง ในระหว่างนั้นญาติโยมก็มาเป็นจำนวนมากทราบข่าวเพราะสมัยก่อนโซเชียลยังไม่มี
อืม ครับ
นะฮะคือปากต่อปากแล้วโยมมาทำบุญกันไม่ขาดจนวันที่ท่านละสังขารท่านบอกว่าท่านจะไปเดือนนี้แล้วนะอะไรเงี้ยหลังจากที่ท่านบวงสรวงเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็เอา
อ๋อ
สรีระของท่านเนี่ยเอาไว้อยู่ประมาณผมไม่แน่ใจว่ากี่ปี
ครับ
แล้วทำพระราชทานเพลิงณตรงจุดนี้ด้านหน้าของวิหารเลย
อ๋อนั่นวิหารเลย
พอพระราชทานเพลิงเสร็จควันที่ลอยขึ้นไปวนกลับเข้ามาภายในนี้ ลูกศิษย์ก็พากันแบบนี้มากตอนที่ ทั้งเอาจีวรทั้งอะไรเพราะว่าเขาศรัทธา
ครับ
ในตัวของหลวงพ่อมาก
ครับ
นะครับ จนถึงทุกวันนี้ก็เป็นที่กล่าวขานของลูกศิษย์แล้วก็มาถึงรุ่นของ พระ อาจารย์เศรษฐีถาวรคือหลวงพี่หนึ่งนั่นเป็นลูกศิษย์องค์ปัจจุบันที่ได้อยู่กับหลวงพ่อเป็นรูปสุดท้ายที่ได้อยู่กับหลวงพ่อ
ครับ ครับ
แล้วก็ปฏิบัติยึดแนวคำสอนของท่านมาถึงทุกวันนี้นะครับก็ถือเป็นพระน้ำดีอีกรูปหนึ่ง
อืม อ๋อ
ที่ญาติโยมให้ความศรัทธาแล้วเคารพกราบไหว้มาถึงทุกวันนี้และท่านก็ได้
ครับ
ทำตามสิ่งที่หลวงพ่อท่านได้บอกไว้กล่าวไว้
ครับ
ปณิธานแน่วแน่ก็คืออยากทำตรงนี้ท่านก็ไล่ทำ
ครับ
เท่าที่ท่านจะสามารถทำได้นะครับ
องค์พระนี่ติดกระจกเนอะกระจกสี
ใช่ครับใช่ครับประดับกระจกที่แรกเลยยังไม่ได้ประดับกระจกนะครับจะเป็นองค์พระ ก็คือปั้นธรรมดา
เฮ้ยโทษทีนะผมมองไกลๆผมคิดว่าเป็นผ้า เป็นก็
เป็นกระจกหมดเลยครับพี่
อ๋อผมคิดว่าเป็นผ้าเขาเรียกผ้าอะไรอะผ้าที่เป็นเม็ดสวยๆอะ
ใช่ครับ อันนั้นเขาเรียกว่าผ้ากำพลหรืออังสะ
เออเออเออ
พระประธานผ้ากำพลแต่อันนี้เป็นกระจกฮะ
เออ อ๋อนี่ไงพี่เอี้ยง
ประดับด้วยกระจกใช่
ท่านโดนน้ำเยอะอะ
ใช่ก็ชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลาแล้วก็บางทีฝนสาดร่วงลงมาอย่างเงี้ยก็มาโดนเนี่ยหลุด ก็เดี๋ยวอันเนี้ยก็คือพระอาจารย์ท่านบอกว่าก็เดี๋ยวจะบูรณะในต่อไปต้องทาสีใหม่ด้านบนก็
อืม
อย่างที่เห็นทุกท่านเห็นก็จะมีฝ้ารั่ว
ครับใช่
นกพิราบเข้ามาทำรังแล้วก็ร่วงตกลงมาใช่
สำคัญ <chuckles> สำคัญเลย
อย่างที่บอกเลยถ้าอย่างขออนุญาตพูดนิดนึงอย่างด้านล่างอ่ะก่อนขึ้นมาก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณ
ครับ
อันนั้นคือเรื่องการงานอยู่แล้ว การงานบางคนก็ขอโชคลาภ
ครับ
อย่างเช่นองค์ปู่ย่านี้แน่นอนในเรื่องของครอบครัว ความสุข
ครับ ครับ
ความเจริญในองค์ปู่ย่าแต่พระราหูนี่คือแน่นอนปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดี
ครับ อืม
ท่านจะปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีใครที่มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ
ครับ
นะครับ ก็ขอท่าน ที่สุดท้ายก่อนจะกลับบ้านทุกคนจะต้องเข้ามากราบเหมือนอาบน้ำทิพย์ก็คือนี่แหละ
อ่า คือเรียกว่ามาที่นี่ที่เดียวนี่ กลับไปสบายใจครบจบเลยเนาะ
ใช่ครบจบเลย วิธีบูชาก็เหมือนกันแต่ว่าที่เนี่ยเขาจะให้จุดธูปด้านนอกเพราะว่าด้านในไม่ให้จุดธูป
อ๋อมันจะอบอวลนี่
เข้ามาที่ฐานด้านในแล้วบางคนเข้ามาถึงปุ๊บเขาจะนั่งสมาธิก่อนสักประมาณนาที2นาที
ครับ ครับ
ให้ใจเป็นสงบแล้วก็อธิษฐานขอแล้วก็สำเร็จ
ครับ
ต้องบอกก่อนว่าเป็นความเชื่อนะฮะ
ครับแล้วอีกจุดหนึ่งที่ขึ้นมาจากทางด้านหลังเนี่ย
ครับ สองทางคือสำหรับถ้าท่านใดเดินไหวก็จะให้ขึ้นบันไดมา 52ขั้น
อ๋อขึ้นได้ ให้สองขั้นแล้วเราก็มาเจอวิหารเทพเทวาเนี่ยใช่ไหมอันนั้นสร้างขึ้นมา
ใช่ครับใช่ ใช่ครับ คือตอนที่หลวงพ่อองค์เก่าอยู่เนี่ยสร้างแต่ว่ายังไม่เสร็จ
ครับ
นะครับท่านก็มรณภาพก่อนนะฮะแล้วจนมาถึงเนี่ยลูกศิษย์ท่านคือหลวงพี่หนึ่งเนี่ย
ครับ
ท่านมาสร้างต่อจนเสร็จ
อ๋อสร้างต่อ
แล้วโดยการที่ว่าตั้งใจไว้แล้วว่าจะนำเทพทั้งหมดที่อยู่ในวัดเนี่ยมารวมอยู่ตรงนี้
ครับ
นะครับเพื่อที่ว่าให้ญาติโยมได้มากราบไหว้ที่เดียวกันเลย
อืม ทีเดียวเลยอ๋อครับ
ใช่ครับก็เป็นวิหารเทพเทวาให้อยู่ด้านบนด้านหน้า
ครับ
คือจะไม่ได้ให้รวมกับทางพุทธทางอะไร
ครับ
ให้แยกเป็นสัดเป็นส่วนนะครับ
อ๋อ
สำหรับสายมู
สายมู
ใช
<laughs> สาย่มูที่เขาชอบเรียกกันนะ
ใช่สายมูนั่นแหละอย่างที่เราเข้าใจกันเจดีย์
อ่าครับ เออ
อ๋อเป็นเจดีย์เหรอ
ใช่ครับที่เห็นอันนั้นเขาเรียกว่าพระธาตุสามแจ้งต้องเล่าย้อนไปณตอนที่ว่าสร้างเป็นศาลาหญ้าแฝกมุงหญ้าแฝก
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยจะมีแค่ศาลาหลังนั้นแล้วหลวงพ่อท่านก็จะพักอยู่ที่นั่นนะครับแล้วในศาลานั้นจะมีพระประธานอยู่องค์หนึ่งที่เอาไว้กราบไหว้
ครับ ครับ
แล้ววันดีคืนดีก็คือว่าจะแต่ก่อนแต่จะเป็นเขาล้อมรอบอยู่แล้วมันยังไม่ได้เจริญเหมือนทุกวันนี้
ครับ
มันจะมีแสงสีเขียววนรอบนะครับวนรอบประมาณ3รอบแล้วก็หายตกไปตรงที่ศาลาตรงที่มุงหญ้าแฝก
อ๋อ ครับ
แล้วชาวบ้านเช้ามาก็มาบอกหลวงพ่อว่าเนี่ยเมื่อคืนเห็นแสงไฟสีเขียวนะ วนวนแล้วก็ตกตรงนี้ท่านก็เลยพาญาติโยมนั้น
อืม
สวดมนต์นะครับแล้วก็วนหากันไปเจออยู่ตรงพระหัตถ์พระประธานเป็นเม็ดเล็กๆเท่าเม็ดถั่วเขียว
อืม
เป็นเหมือนทับทิมเป็นใสมากเลย คือหลวงพ่อรู้เลยว่านี่คือพระธาตุเสด็จมา
อืม
แล้วเสด็จมาถึง3ครั้งที่เป็นแบบนี้เลยชื่อว่าเป็นพระธาตุสามแจ้งณตอนนั้นท่านตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่าถ้ามีโอกาสมีบุญบารมีจะสร้างเจดีย์เพื่อประดิษฐานณตอนนั้นท่านเอาใส่ตลับยามอง
อ๋อครับ
แล้วน้ำเขาเรียกว่าอะไรน้ำอบ
น้ำอบฮะ
ใส่ไว้แล้วก็ปิดฝาไว้ว่าตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่าถ้ามีโอกาสจะสร้างเป็นเจดีย์
อา ครับ
หลวงพ่อก็ได้ท่านก็ได้สร้างนะครับ
มาสามครั้ง
แต่ณตอนนี้ที่ต้องปิดเพราะว่า หนึ่งเลยคือชำรุดทรุดโทรมด้านใน
ครับ
นะครับมันเป็นเรซินติดกับกระจกแล้วมันทำการเวลามันร่วงหล่น
ครับ
ก็ไม่อยากให้ญาติโยมเข้าไปเดี๋ยวร่วงใส่หัว
ครับ
ก็เลยปิดก่อนก็อย่างที่เห็นกำลังบูรณะ
อือฮึ
จะสร้างเป็นองค์ใหม่ครอบขึ้นองค์เก่าแล้วด้านในก็จะทำใหม่
อ๋อ ครับ
อย่างที่บอกก็ต้องใช้นะครับปัจจัย
ปัจจัยเนาะครับ
ก็ให้ญาติโยมนั้นมาแล้วก็มาร่วมทำบุญก็ค่อยๆสร้างไปพระแม่ธรณีนี้
ก็
เป็นองค์แรกที่หลวงพี่หนึ่งหรือพระอาจารย์สิริถาวร ท่านสร้างเป็นสิ่งแรกต่อจากหลวงพ่อ นั่นคือเป็นสิ่งแรกเลยที่สร้างหลังจากหลวงพ่อเสียท่านสร้างพระแม่ธรณีขึ้นมาก่อนบางคนเขาจะขายค้าขายที่ดิน เขาจะมาหา
ครับ
และจะมาไหว้หลวงพ่อท่านจะแนะนำให้ไหว้พระแม่ธรณีนะจะมีของบูชาอย่างนี้ตามความเชื่อแล้วเขาสำเร็จกันนะครับ
เพื่อนๆหรือญาติโยมที่จะมาทำบุญที่เนี่ยต้องมา
ครับ
ปักหมุดมายังไงฮะสมมติว่ารถส่วนตัวมาหรือว่ามาเดินทางมาเอง
ปักหมุดมาที่วัดป่าพุทธญาณได้เลยนะครับ
ครับ
ตำบลห้วยทรายอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีเบอร์โทร 093-753-6469 สำหรับท่านใดอยากจะมาร่วมทำบุญก็เรียนเชิญนะครับ โทรมาติดต่อสอบถามได้นะครับ อยากจะมาหรือกลัวมาไม่ถูกนะครับ โทรมาสอบถามได้ยินดีครับ
พี่ยังอยู่นี่ตลอดเวลาใช่ไหม
ผมจะมาช่วยประมาณศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับที่ผมทำงานแต่ว่าติดต่อผมได้เบอร์นี้นะฮะเพราะว่าผมก็ประสานงานให้กับเจ้าหน้าที่หรือป้าที่เขาอยู่นี่ให้คอยดูให้ได้
อ๋อเลย อ๋อ ครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องมีเดียเที่ยวไทยคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนติดตามชมกันนะครับ